สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายเบอร์สุขุสุคนพบปอเป็นประจำคือเก่าครับผม มาครับกับแกมแรกนี่เดี๋ยวสิพามาขัวหนูใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง หน่อไม้ส้มล้าง แช่น้ำไว้เรียบร้อยครับผม เครื่องกะสิมีนี่แหละครับ พริกตะไคร้หอมแดงกระเทียมครับผม เอ้ครับหนู เดี๋ยวหนูมาสี่ตัวพี่น้อง เอ้ยเดี๋ยวมาสับขัวใส่หน่อไม้ส้ม โอเคผมเดี๋ยวไปซับหนูครับไปมาลงมือเฮ็ดกันครับผม มาพี่น้องลงมือครับผม ขัวหนูใส่หน่อไม้ส้ม กับแกล้มเนี่ยมาแรง นะพี่แกงหอมแล้วก็ใส่นี่ครับ หนูลงไปครับผม อ้าวจามแล้ววะเนี่ย สงสัยแซ่บแล้ว ใส่น้ำล้างโขลงไปนะพี่น้อง
ดักดักน้ำปลานะ
ว่าแล้ว นะพี่น้องปรุงรสครับผม น้ำปลาแดก รสดีครับผม ผมผงชูรสหน่อยนะ ผงชูรส โอเคพี่น้อง
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ปรุงซ้ำนี้ก็พอแล้วครับผม นัวแซ่บแน่นอน เดี๋ยวผมใส่ผักลงไปครับนี่หน่อไม้ส้มเพิ่มบัก เขือมะนำครับกับบักแข้ง อ่ะพี่น้องจิ้มรสชาติมันก่อน โอเคผมเรียบร้อยแล้วก็ใส่ ใบกะเพรา ใส่ใบกะเพราลงไปพี่น้อง โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยเมนู ขัวหนูใส่หน่อไม้ส้ม พร้อมเสิร์ฟครับ
เจียมน้ำไม่สมน้ำ
อืม
ไม่สมบ่แม่นเนื้อบ่ได้ไม่ได้เอง อืม กำลังแซ่บเลย
บ่หน่อไม้ส้มมันก็บ่ส้มหลายนะ
อืม
โอ้ย
ไม่สมอ่อน อืม ปิ้งปลาไปนำนะครับ
อืม
ย่างปลาแจ่มบ่
ความสบาย มันไปซื้อแข่งนะ
แข็งไม่อยู่ อืม เริ่มหอมแล้วเด้อ
เริ่มหอมเลยเด้ หอมห่วยห่วย สวยสวยมากเลย
เดี๋ยววางไว้หั่น หอมห่วยๆถูกใจไหมพี่เหรอติ
หอมอยู่เก็บหัวหอม
อืม
นี่กินก็คนปลากันเลยดอก
เออล่มมาแล้ว
ตัวเหลืองก็ใส่ที่ใส่
อืม
โอ้ดีเลยว่ะ
เออขอทาตัวนี้
แจ๋วเลย
ขอทาปั่นเหี้ย
โอ้ทาปานเดีย โอ้คุรมบ่วันพุธตกบ่
เออมันตกรถมันตกข้างแห้ง
ยังฮ้อนอยู่ติ
เออ
ลมลมลม
ฮ้อนหมดเมืองเลยนะ
มาสอดล้วนๆเด้อครับอยู่นี่อยากกินผักก็เก็บกินล้วน
อืม ดอกข้าว
บอกว่า กับปลาแดกบองสุดยอด
อืม
เลยเสียบบ่พุ่นน่ะ
ครับ
ใส่อยู่ มีข้าวยำบ่หรอ
หนูพุก หนูเลี้ยงกับตัวตัวใหญ่ละมันหยาบ
มีหนูหยังเนี่ยหนูขาวอ่ะ
ๆหนูธรรมชาติ
ว่าหนูขาวหนูหยัง
หนูพุกแหล้วเนาะ
อืม
อยู่ปุ่นเด้อยู่เขาเนี่ย
เนาะ
อืม โอ้ยแต่หนูเลี้ยงบ่ซื้อมากินหรอก
มันเปลี่ยนคือผิวเขามันคือบ่อยู่เมา
บ่มัก เออ
เดี๋ยวเสียซื้ออยู่นี่อยู่นี่โลสามร้อยมันไปดังอยู่ป่าเลย
อืม
มีตัว
มัน
หนูตลาดไทย
มันไปดักอยู่ตลาดอีกบ่
ตลาดไทย
จักมันแล้ว
บ่ <laughs> หนูตลาดเอกเด้อ
มันมันบ่ได้งานเนาะมันมันดักหนูเมียงานคนเดียวอยู่
มันก็เฮ็ดธรรมชาติล่ะดักอยู่หน้าน่ะ
อืมเกิดน้ำหน้านี่แหละคือบ้านเห็นบ่บ้านพระจาที่เฮาไปเอาเห็นบ่แล้วก็ดักอยู่
อืม อืม อืม
เออ
ข้างทางรถไฟหั่น จักหยังแล้วมันหล่นมันนำทางรถไฟกันนำเบิดนั่นน่ะ
มันกินแมงกินธัญพืชกินข้าวนั่นล่ะนั่นเขาก็เฮ็ดนาอยู่เนาะ
กินหยังก็สร้างแต่เขาบ่เอาใส่มันหรอก
อืม
แต่หมูเนี่ยกินสกปรกกว่าหนูหรอก เออ
<laughs> มันย่างแซ่บเด้อ
เอาหอดใส่มันเลย กินหอดจุกมันเด้อ เสียแต่เกียเปียหมดเด้อนี่แซ่บมัน ย่านยำบ่แหลกบ่ เบิดแต่บ่แข็ง
มาแล้ว
เนาะ
ย่านยำบ่แหลกอีหลี
เดี๋ยวยำบ่แหลก
แต่มันเปื่อยไว้เนาะ
แล้วกำลังดีแล้ว
อืม
แข็ง
มันอิหยังก็ว่ามันแกงเขียวหวานเด้อ
เออ ว่ามือดูเนี่ยแกงเขียวหวานกินเถอะเว้ย
<laughs> เปื่อยหวานแกงเขียวหวานเด้อ
เอาวะ
อืม
มันจะแก้มเราได้มื้อได้เบิดเลยเนาะ
ได้เบิดละ
แกงเขียวหวานขาลายน้ำสิแซ่บบ่
บ่ได้ขาก่อนต้นอืม
เนาะ แกงกับเครื่องหน่อยเนาะเออว่ะ
อืม
แกงเขียวหวานขาวละขาลายดีกว่าว่ะ ขาลายมีดิ
อืม สุดยอดเลยครับพี่น้อง เอ้ยนี่ครับ
มีเกาเหลาพร้อมเด้อ
เดี๋ยวจำนี่ละเออขัวหนู เมนูเสริมแบบเกาเหลาครับผม โอ้แซ่บอีหลี โอเคครับผมเดี๋ยวขอบคุณครับขอบคุณผู้ชมมักฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ตามด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ